วัน ณ บัดนี้จะได้นอบน้อม พระบิดาองค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้าท้าวสักกเทวราชองค์ประธานประทับเทียบพลังงานแก้วลายทองณ พระธม มงคลวิธีการบัดนี้ด้วยเถิดและเจ้าข้า
ดีเลิกดียามดีนะลูกก็กราบไหว้ แปดหมื่นสี่พันก็พระธรรมขันธ์ซึ่งครูอาจารย์ลูกก็เชิญไหว้ คุณครูอุปชาลูกเชิญทางหมดเชิญแล้วพระพุทธทุกวยานไป มาแล้วทุกยานให้ประทานพระพรเอ่ยชอ มากอกเจ้าดอกกระจรเอ่ยชอ มากอกเจ้าดอกกระจรเชิญครูตะโมตอน เสียประทานพร ชาย เอหิ คุรุเทวาอาจาริยะปาทัพประเมสติวมิตาคุณัง ลือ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 โมนีนาถมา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 อาคาเชยะอาคาชายสามมือทีน โอมจีนรยันทีวนังสิทธิการยัง หีวนังที ข้าเตบาทวงศ์องค์พระพรหมเจ้าศิวะมหาเทพนารายณ์จอมโลกาสามมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่สถิตในสถานที่นี้ได้เถิดพระเจ้าค่ะ
รอ เชิญพระพ่อ กำเนิดก็ องค์พ่อมา กราบปนมรองบังคมเรื่องฤทธา เสด็จลงมา ลงมาดังราศีกราบปนมขอ พระบารมีองค์พระ ดังนี้ ประทานพร โอ ศิวะมหาราชา ศิวะมหาเทพ พระศิวะตีมูรติ ขอมรบิดา เสด็จลงมาประทานพรชัยกราบบัญเชิญองค์ศิวะนารายณ์อยู่กันได้มนไว้ดังราศี องค์ศิวะนารายณ์พระมาธิบดีกราบอัญชลีขอพร ร้อง บูชา วิงวอนของอัญชลี บารมีเราควรอาลูกวอนของเราขอลูกวิงวอนองค์ราบิดา
ศิวะสติศิวะประวตรี ศิวะโคตมี
ขอเชิญศิวาตีมูรติแห่งสุโขทัยจงเจริญ ขอพระคุณพ่อพระศิวะ โคตมีอวโรกิเตสวรรณพ่อใหญ่นครสวรรค์นะก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม อีกทางพ่อพระศิวะตีมูรติ แห่งสุโขทัย
น้อมวอนองค์พ่อ บิดาเจ้าเจ้าสวรรค์ เลเนสอนชายานองค์ศิวะพ่อจารลงมา ภายใดทรงญาณองค์บิดา เสด็จมา ประทานพร
หนึ่งสายยานพระศิวะทรงโค พระเทวราชเจ้า รักบิดาร้องบูชาจากสถานเสด็จดังการขอพรอวตารดังการบุญบารมี กับขอบพระคุณพ่อพานถ้ำกระต่ายทอง และนามแห่งพ่อโต แห่งอำเภอพานกระต่าย และกับขอบพระคุณพระเอกาทศรสแห่งนครเมืองโชน
เราเชิญองค์พ่อ ลงจากเสด็จลงมา องค์พระพ่อ ดา พระบิดาพ่อจาเสด็จลงได้เลิกขอ น้อมจำนงไหว้องค์พระ ดา พ่อเททองมหาพรหม พระพรหมเอราวัณ พระพรหมดาดากบิลพรหมผู้เป็นทองเก้า
ดีบุญญาบารมี ข้าแต่สามหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ คนดีพระมาพระบิดาประคำประยาพระพาดา พระศิวะโคตมีศิวะภูเบศิวะสังกรศิวะสังกือพระนารายณ์เจ้า หนึ่งสายาพระนารายณ์นครเมืองแพร่ ประดิษฐานบูชาครูบาอาจารย์ ของพระบิดาทรงเสด็จมาประสิทธิพระทานพร คณะท่านครูปีพาสมบัติสอนนารายณ์พระสามมหาเทพบรรเลงเพลงกฤษดา อภินิหาร ได้ยังไงฝากการสามสิบเอ็ด นะพฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็พ่อพระนารายณ์ปู่ผู้ชงราชาแห่งนครสวรรค์ แล้วก็ฝากสามสิบพฤษภาคม นะก็ พ่อพระเอกาทศรสวังตามั่น ยังไงก็กราบเรียนเชิญทุกท่านนะเจ้าค่ะ น้อมรับสายญาณพระศิวะทรงโคพระโพธินาถ พระกฤษณราชารามา องค์สมเด็จพระพรหมเจ้าพรหมโลกเทวดา ปฐมบรมญาณปู่มณีพรหมาแห่งเรือนพิษณุโลก
อ้าวถวายปู่หน่อยลูก แม่ขาถวายปู่หน่อย
นอบน้อมพระตายานบารมี
ถวายปู่แก้วสิลูก
พระติโมรติเจ้า แห่งเทวสำนักสุโขทัย
ใครมาอย่าปล่อยลูก
มหาเทพแห่งเทวสำนักปู่นารอดมาลาเบีย มหาเทวองค์การะ พระโลกปโรหิตา ศิวะ มหาเทพนารายณ์จอมโรกา ตีโมรติ บารมี ระผู้ทรงสุรเสียงดังกังวานว่าโอม ศิวนาฏรา ศิวราตีแห่งมหาวิทยาลัยนเรศวร พระศิวะพ่อพระยมคกใหญ่ แห่งวัดโบสถ์ และก็ขอบพระคุณพระศิวนารายณ์แห่งสำนึกดีนะฮะยังไงประกาศไปถึงแม่แจ่มว่าหมอมีห้าคนนะฮะ ตีมูรติศิวะรมนารายณ์ปโรติสมรทานพระพรชัยมัตติ เอียพระเจ้าพา
คณะพระครูปีพาทสมบัติสองอะไร รับสามมหาเทพสามมหาเทวีบรรเลงเพลงคุกท่า ข้าแต่องค์การะ สามมหาเทพพระบิดาพระศิวนารายณ์พระศรีอุมาพระลักษมีพระสรัสวตี สามมหาเทวีอีกพระเมยมนา เมพระเทวีปรวตีธรณีเทวี อีกทั้งภาคอวตารทุกประสายา โปรด ได้เสด็จ ลงมา อภิบาลประทานพระพร นามมณฑลเทวสำนักนี้ คุณส่งมาที่นะ เปิด ดังทองฟ้า เปิดดังนภากา อิทธิฤทธิอำนาจแห่งวิสุทธิเทพวิสุทธิญาณ เชิญพระบิดาผู้อวตารประทานพระพรแล้ว ทรงได้โปรดประทับณบัดนี้
แม่มาเป็นยิ่งเชิญแม่ยอดหญิง สู่ดังสถาน สรุป และก็ขอบพระคุณนะครับพระแม่มหาลักษมีเทวีทีมงานครูอาร์ต นะเจ้าค่ะแล้วก็เจ้าน้อยรัตนวงศ์วงศาวดีสารเจ้าพ่อเสืออุทัยธานีแล้วก็พ่อปู่นารอดมาลาเบียนะเจ้าค่ะ เช มาตาเก คำนี้ช่างมี บนคลัง ยาวเกฟังกี่ครั้งก็ยังเย็น ลูกกล่าวเป็นกลอนสี สุทองเชิญด้วยใจจริง ขอพรแบบมาเป็นวิ่งเชิญแม่ยอดหญิงโสดดังสถาน ลูกร้องจำนั้นสวรรค์เมฆฟ้าสีขาว คืนฟ้าสกรางใจมันวอนถวายพระแม่อุมา ดินแดนทั่วพื้นสุขชื่นเหมือนแม่อยู่ไกล สิ่งอื่นอันไหน ไม่คลายหนาวได้ เรานา เพลงนี้ถวายแม่อัมพิกา วอนขอพรลงมาสถิตลงมา สู่ใจของเรา เลิกงามยามดีทุกค่ำทุกเช้า งอพรได้มา ดังกล่าวโอ้ แม่เจ้า เทวี และก็ขอบพระคุณพ่อพาเดชเขี้ยวพิษ แล้วก็ปู่เพชรสนุกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะจะมาพระราชทานบูชาครูบาอาจารย์ ชิคุ พอลงมาเสด็จลงมา สู่ใจ ของเราเย็นลมเอ มัน ผ่านผ่านอีกคราวละน้อง โลกนี้ยังเราแม่จ้าบันทาคอยเฝ้า ด้วยบารมีเลิกงามยามดีทุกค่ำทุกเช้า ขอพรแม่มาดังกล่าวโอ้แม่เจ้า ทีวี ด้วยบารมี เลิกงามยามดีทุกค่ำทุกเช้า ขอพรแม่มาดังกล่าวโอ้ แม่เจ้า ทีวี ดันเสียงไปทุกคนเลยนะไม่ได้ยินเลยนะ เช็ควันชู เช็ควันชู ดันเสียงเลย สังสารติหาริจิกาตรัสนา เอกประสานาเอกเอกประดุจพระนิยานาที บูชามหา ราณี เชิญยามแม่จ๋า ลงมาก่อนลูกวิงมอนขอ รับพรมา กราบพนมร้องบังคมนมัสการสู่สวรรค์ท้องฟ้านภาใด ปรารถนาบูชาพระมัสการสู่สวรรค์ท้องฟ้า นภาใด องค์รติองค์แม่ดีเทียมทรงเยีย อยู่ในน้ำพาอยู่ในหัวใจ ฮารติเนเน ลูกนิมนต์มา ที่บุญรันใหญ่ขอพรบูชา สีหมอตาเก สติมาตา อัมพิกากาลีจันตีมหาราณี อมรเตโอแม่นีโลกโบชา อยู่ในนภาอยู่ในสายชน อารตีเดเด แม่เหมือนมีมนต์เดริที่รน ขอพรบูชาเดินพระบาดาเดรคาจะแม่กาลี ผู้เรื่องเรื่องที่ลูกน้องบูชา วอนวิบัติถวายขอรักด้วยใจบูชาพระแม่ลงมา มหาราณี ลา ลา ลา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  ลาลา ลา ลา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  ลา ลา ชีมาตาเดรคากาลี ลูกน้องบูชาเชิญบรรดาจากที่มา นมัสการพระศรีมารดา ร้องจะร้องถวายขอร้องด้วยใจบูชาพระแม่ล มามหาราณีเชิญพระมารดาองค์มหาราณี แม่ลักษมีมหามารดา องค์สรสวัสดีของบารมีบูชาพระเมตตาเป็นบารมี บูชา เสด็จลงมา ว่าจะรักงานในลูกนี้ และกราบขอบพระคุณพ่อเจ้ากะเพรางามแห่งนครพิจิตร ก็นำเป็นทานบูชาครูบาอาจารย์ ฮาริโอมริโอมริโอ อม บูชา เสด็จลงมา โอแม่จาจงยานบูชา ตั้งการ สีมาตา เรพากาลีมหามารดาอัมพิกาสาโตชิมาตามาริอมา จันรีเทวีพันรากาลีสิงห์ดุไรดีวีเจ้า วันนี้นอกโตพระแม่เจ้าเสด็จจากวิมานสวรรค์มาต่อ โอเสมัตตเก เสมัตตา อะไร มาตาจุรคาราเน ฮาริโอ สีมาดุรพากาลีมหามันตามหามาดุไรทีวีเจ้า ฮัมบัมบัมและจะมาตาเล ฮัมบัมบัมและจะมาตาเล ลูกกับบูชาของมาจำประทานมอ ลูกกับวิมานปัจจรการเล